เสริมหลังดีกว่าไหม Liverpool พร้อมทุ่มจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ดึงโรเบิร์ตสันมาร่วมทีม เอาเรื่องยังไง หนึ่งร้อย ล้านจะขายหรือไม่โรมาโน่เผยทีมซาอุดิอาระเบียเตรียมยื่นซื้อสตาร์ Liverpool อีกครั้งหลังปิดซีซั่นนี้ เอาเรื่องยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าทางตอเรสตั้งใจเปิดใจตั้งตารอคอยสวมเสื้อ Liverpool อีกครั้งทำศึกแมตช์ตำนานการกุศล เอาแล้วภูมิใจจริงๆเลยแบตเตอรี่ยังขนลุกทุกครั้งที่สวมเสื้อหงส์แดงลงสนามนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านของ Liverpool พร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางด้านของฟูแล่มเพื่อที่จะคว้าตัวนะฮะแอนโทนีมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดย Liverpool ทีมรองจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันแสดงความต้องการและก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ทางฟูแล่มทีมคู่แข่งพรีเมียร์ลีกต้องการเพื่อจะขอซื้อตัวแอนโทนีโรเบิร์ตสันกองหลังทีมชาติสหรัฐอเมริกามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็ตามที่ผ่านมาทางด้านของโรเบิร์ตสันเองได้พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างมากนะฮะจนกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ ในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาย้ายจากทางด้านของวีแกนมาอยู่กับทางด้านของฟูแล่มเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียงแค่ สอง ล้านปอนด์แต่ว่าตอนนี้พุ่งทะยานไปถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์กันแล้ว จากทางที่ทางทัพหงส์แดง Liverpool กำลังหากองหลังมาเพิ่มเติมทำให้พวกเขาพวกเขาพุ่งเป้าและก็ต้องการโรเบิร์ตสันมาร่วมทีมในครั้งนี้เป็นอย่างมากโดยยินดีที่จะยื่นข้อเสนอเต็มจำนวนจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ทีมเจ้าสัวน้อยต้องการ เพื่อที่จะปิดดีลแข้งรายนี้ให้จงได้แม้รู้ดีนะว่าจะต้องเจอกับการแข่งขันกับแข้งตัวกับทางทีมหลายทีมก็ตามทีช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง เอาแล้วยังไงทางด้านของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะนักข่าวฟุตบอลคนดังอิตาลีออกมาเปิดเผยบอกว่าสโมสรในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบียกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะหวนกลับมายื่นข้อเสนอในการคว้าตัว Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ของ Liverpool ไปร่วมทีมกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางโรมาโน่เองได้กล่าวเลยนะว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมปีก่อนจากสิ่งที่ผมได้ยินก็คือสโมสรจากทางซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอซึ่งมีมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับทางด้านส่วนเสริมต่างๆซึ่งงานนี้เป็นแพ็กเกจประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์สำหรับทางด้านของ Mohamed Salah เขาได้บอกได้เลยนะว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาล ซึ่ง Liverpool และซาลาห์เองก็ตัดสินใจร่วมกันที่จะปฏิเสธเพื่อจะอยู่ร่วมงานกันต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล ซึ่งแน่นอนว่าจากทางสโมสรซาอุดิอาระเบียยังคงให้ความสนใจเขาอยู่เสมอ พวกเขาเองนั้นจะลองยื่นข้อเสนอในครั้งนี้กันอีกครั้ง โดยอย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังไม่มีการหารือนะฮะกับทางด้านของ Liverpool และก็ซาลาห์ด้วยครั้งนี้ เพราะพวกเขาเองรู้ว่าทาง Liverpool และตัวนักเตะเองยังคงมีสมาธิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรกันขึ้นในช่วงหน้าร้อนในแง่ของข้อเสนอและการเจรจาด้านต่างๆ ผมแน่ใจนะว่าจากสโมสรซาอุดิอาระเบียจะพยายามกันอีกครั้งเพื่อจะคว้าตัว Mohamed Salah ในครั้งนี้ให้จงได้ แต่ผมก็แน่ใจนะว่าโมเมมีความสุขมากที่ Liverpool ในครั้งนี้ซะมากกว่านะ เอาเรื่องยังไงเฟอร์นันโด ตอเรสเปิดตัวตำนานของทาง Liverpool นะฮะ พร้อมลงทำศึกบิ๊กแมตช์งานกุศล เปิดท้ากับทางด้านของตำนานอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม โดยอดีตดาวยิง Liverpool เปิดเผยความทรงจำที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา พร้อมตั้งตารอคอยการกลับมาที่แอนฟิลด์เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของตำนานสโมสร Liverpool ในช่วงสัปดาห์นี้ โดยเฟอร์นันโด ตอเรสนะเตรียมที่จะเข้าร่วมกับอดีตแข้งหงแดงลงสนามในการปะทะกับตำนานของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในการแข่งขันการกุศลประจำปีของมูลนิธิสโมสร Liverpool โดยนักเตะชาวสเปนิชให้สัมภาษณ์กับทาง Liverpool เอฟ ซี ดอท คอม บอกว่าด้วยความสัตย์จริงผมรอไม่ไหวแล้วมันเป็นเวลานานแล้วผมตั้งตารอคอยมันจริงๆในครั้งนี้ เอาละยังไงคอนเนอร์แบตเตอรี่ฟูลแบ็กจอมรุยของทางด้าน Liverpool ยอมรับว่าเขาภาคภูมิใจเป็นอย่างมากกับการได้โอกาสในการลงเล่นกับทางทีมชุดใหญ่ของหงแดงทีมทีมรัก จนถึงตอนนี้ดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์เหนือวัย ยี่สิบ ปีทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูและก็ทำไปอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด หลังจากที่ได้ประเดิมลงสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ของ Liverpool เป็นครั้งแรกในเกม เอฟ แอล Cup หรือว่าลีกคัพกับทางด้านนอริชซิตี้เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ดผมเองนั้นยังคงลุกจากการสวมเสื้อ Liverpool ในครั้งนี้ โดยเมื่อก่อนเนี่ยผมใส่มันมาหลายปีแล้ว ตอนที่ไปดูการแข่งขัน การได้ใส่มันและลงเล่นด้วยมันพิเศษเป็นอย่างมาก สำหรับทางด้านของแบตเตอรี่นั้นมีสัญญากับทาง Liverpool ไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เอาละยังไงโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์ของทางด้าน Liverpool บอกเลยว่าเหมือนฝันกับการได้กลับคืนสู่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่กันอีกครั้งหลังห่างหายไปนานตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ โดยทางโกเมสเองนั้นก็ทำผลงานได้ดีกับทางด้านของ Liverpool ในช่วงหลังจนกระทั่งแกเร็ธ เซาเกตเรียกตัวเข้าสู่ทีมสิงโตคำรามกันอีกครั้งมันเหมือนฝันแค่เพียงเพราะ สี่ ปีที่ผ่านมามันค่อนข้างจะนานอาจใช้เวลาพอสมควรในการคิดที่จะอยากจะกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งและการได้มาทำทีมได้ดีและการได้ลิ้มรสนั้นมันเมื่อเมื่อตอนที่ผมอายุน้อยกว่านั้นมันเป็นเรื่องที่พิเศษอย่างเห็นได้ชัดเจนโกเมสเองก็ติดทีมชาติอังกฤษมาก่อนหน้านั้น สิบเอ็ด ครั้ง ผมคงโกหกถ้าผมบอกว่าผมไม่เคยใช้เวลาคิดอยากจะกลับไปอยู่กับคนที่นั่นในครั้งนี้ และการกลับไปสู่ระดับนี้นะมันก็จะมีส่วนสำคัญในใจของผมและทำให้ผมมีความซาบซึ้งครั้งใหม่ที่ได้อยู่ที่นี่และมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเพราะผมรู้ว่ามันพลิกผันและยากแค่ไหนเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นสิทธิพิเศษในครั้งนี้ถึงจะฟังดูโบราณหน่อยแต่ก็เป็นเกียรติที่ได้มาที่นี่และก็มีความรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากแต่ก็ยังต้องการที่จะทำผลงานให้ดีและต้องการที่จะพิสูจน์นะฮะตัวเองว่าผมเนี่ยสามารถอยู่ที่นี่ได้และมีส่วนร่วมและก็เล่นในส่วนของผมในครั้งนี้ได้ทางนี้โกเมสเองก็แอบที่จะหวังในการคว้าหรือว่าตัวที่จะเขาได้เล่นได้หลากหลายตำแหน่งอาจจะทำให้อนาคตในทีมชาติอังกฤษของเขาเนี่ยไปได้ไกลถึงติดทีมชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายในครั้งนี้เลยก็เป็นได้ โดยกันนี้อาจจะการการเป็นการเพิ่มโอกาสในการเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ พูดตามตรงนะผมเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในทีมแคมป์นี้มันอาจจะดูเร็วไปหน่อยสำหรับผมที่จะคิดล่วงหน้าถึงจุดนั้นผมแค่สนุกกับฟุตบอลของผมผมสนุกกับการเล่นตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแน่นอนว่าก่อนอื่นเลยและสำคัญที่สุดผมมองว่าตัวเองนั้นเป็นเซนเตอร์ฮาฟแต่หลังจากนั้นด้วยอายุและเวลาที่ผ่านไปบทบาทอื่นๆในการก้าวย่างของคุณและผมก็สนุกกับเรื่องนั้นการเปิดรับโอกาสที่ผมโดยคำนึงถึงอดีตเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งที่จะเป็นอ่าเป็นในครั้งนี้การอยู่ที่นี่ในตอนนี้และพยายามจะกลับตัวรวมกับเด็กๆและแค่เพลิดเพลินกับสิ่งแวดล้อมมันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่จะอยู่ต่อไปและเห็นได้ชัดเจนนะว่าแกเรต เซาเกตและก็ทีมงานโค้ชทุกคนได้สร้างภาพสภาพแวดล้อมที่ดีเช่นนี้เป็นเรื่องดีที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันผมสนุกสนานกับฟุตบอลของผมจริงๆแน่นอนว่าเรามีช่วงเวลาที่ดีกับสโมสรเมื่อเราคว้าแชมป์ลีกและอื่นๆแต่ชัดเจนแล้วว่าปีนี้แตกต่างกันออกไปสำหรับผมการได้เล่นในสถานที่ต่างๆมันยากสำหรับผมที่จะตัดสินใจ เห็นได้ชัดเจนนะว่าผมอายุน้อยกว่าและก็สนุกกับมันในตอนนั้นโดยเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟเป็นสัดส่วนใหญ่ผมสนุกกับมันอย่างแน่นอนมันช่วยได้เมื่อทีมนั้นกำลังทำผลงานได้ดีและเมื่อเราชนะในเกมต่างๆแล้วนั่นก็ยังมีส่วนสำคัญโดยส่วนตัวแล้วผมไม่รู้ผมแค่ซาบซึ้งกับช่วงเวลานั้นผมไม่ได้กังวลใจจริงๆว่าผมนั้นเคยไปถึงจุดไหนหรือต้องไปที่ไหนแค่อยู่ที่นี่ตอนนี้และยอมรับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากในครั้งนี้แค่นั้นก็พอแล้ว เอาละยังไงเทนนิสเดอร์อาร์โนแบ็คขวาทีม Liverpool มีลุ้นที่จะคัมแบ็กกันเกมแดงเดือดที่จะไปเยือนแมนยูอีกครั้งในช่วงต้นเดือนเมษายนหลังจากที่เจ้าตัวฟิตซ้อมได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งสัปดาห์นับตั้งแต่ที่ร้างสนามไปนานเนื่องจากว่าเจ็บเข่าเช่นเดียวกับดิเอโก้โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสนะ โดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์บาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนจะเริ่มครึ่งหลังในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ Liverpool เปิดบ้านทุบเบิร์นลีย์ไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์และไม่ได้ลงสนามเลยนับจากนั้นโดยจากปัญหาดังกล่าวที่เอ็นหัวเข่าบอบช้ำส่งผลให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นพลาดในการลงเล่นให้กับทางด้านของสโมสรไปแล้ว เก้า นัด กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เดอะเทเลกราฟเผยนะว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษใกล้จะลงสนามได้แล้วเมื่อมีโอกาสติดโผเป็นตัวสำรองในเกมเฝ้าบ้านดวลกับทางด้านของเชฟฟิลด์วันที่ สี่ เมษายน หลังจากที่ผ่านพ้นเกมต่อกรกับทางด้านของไบรตันที่แอนฟิลด์วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ